สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานราคาหลักหมื่นสภาพสวยๆ กว้างขวางนั่งสบายกับ Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาท รถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่ กว้างขวางดูแลง่าย มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่คลอง7ลำลูกกานะครับนี่แหละครับ 69,000 บาทนะครับขับได้ทั่วไทยคันนี้เราขับกลับมาจากเชียงรายมากรุงเทพเลยนะครับใครที่สนใจนะครับ 69,000 บาทนะครับจับจองได้ทันทีจอดไม่นานแน่นอนขับเที่ยวปีใหม่นะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังนะครับภายในก็เป็นเบาะหนังตกแต่งลายไม้นะครับคันนี้ 1.8 ตัว G ปี 2002 นะครับรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่ภายในกว้างขวางดูแลง่ายแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้อะไรเยอะนะครับขายตามสภาพนะครับแต่โดยรวมใช้งานได้นะครับขับไกลได้แน่นอนนะครับเราขับมาจากเชียงรายนะครับโทรเจรจาเลยนะครับรีบจองเลยนะครับคันนี้รถบ้านแท้นะครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับมีรูปเยอะมากๆนะครับดูต่อได้เลยเสียงเครื่องยนต์ก็มีนะครับคันนี้จะทำท่อเสียงทุ้มๆมานะครับใครไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนท่อไปเปลี่ยนพักไปเอานะครับก็แจ้งมาตรงๆชัดๆนะครับภายในก็สวยกว้างนั่งสบายนะครับสีเหลืองๆนั้นไปขัดให้ร้านทำก็หายแล้วนะครับตรงนั้นจะน่าจะเลอะครีมนะครับครีมทาผิวนะครับนี่ครับฟังเสียงดูนะครับแล้วเดี๋ยวชมภาพต่อได้เลย เสียงเครื่องยนต์ก็จะประมาณนั้นนะครับถ้าใครอยากได้คลิปก็ไลน์มานะครับติดต่อมาได้เลยครับคันนี้บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับเราขาย 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทใครถูกใจเข้าใจสนใจรถมือ2อยากได้ใช้งานนะครับสีสันประมาณ 80% นะครับสวยมีริ้วมีรอยนะครับแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับกับราคาก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มใช้งานได้นะครับไม่ได้น่าเกลียดนะครับไม่โล้นนะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับแต่ถ้าใครติดตามช่องนี้อยู่นะครับดูคลิปแล้วถูกใจนะครับมีบริการจัดส่งนะครับ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทขับเที่ยวไทยขับเที่ยวปีใหม่นี้นะครับไฟใสๆเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์สปอตไลท์ครบนะครับแอร์เย็นนะครับรุ่นนี้แอร์สู้แดดได้ดีครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาหลักหมื่นนะครับ1กว้างขวางนั่งสบายเป็นโตโยต้าอะไหล่นี่มีแท้เทียบเทียมจะซ่อมเกรดไหนก็ซ่อมได้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนคัดมาแล้วนะครับขับไกลมาจากนู่นเชียงรายนะครับมากรุงเทพใครที่ถามว่าขับไกลได้ไหม สบายใจเลยครับสีเหลืองๆตรงนั้นน่าจะเป็นครีมทาผิวนะครับไปร้านขัดเคลือบทำความสะอาดก็หายนะครับก็ขายสภาพนี้นะครับโดยรวมคือคุ้มแน่นอนนะครับได้สภาพนี้ราคานี้นะครับ 69,000 บาทนะครับ ขับได้แน่นอนนะครับ เอกสารครบรับประกันการโอนรับประกันการจัดส่งนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรเลยครับ เสียงอาจจะเป็นท่อทุ้มๆ ถ้าใครไม่ชอบเสียงแบบนี้ก็ไปเปลี่ยนพักปลายเอานะครับ สวยครับ ราคาสภาพก็เหมาะสำหรับคนที่สนใจและเข้าใจหารถราคาหลักหมื่นนะครับ ได้สภาพแบบนี้ได้ตัวกว้างใหญ่แบบนี้ เครื่อง1,800เกียร์ขั้นบันได ตกแต่งลายไม้ central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ ขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน ภายในก็จะประมาณนี้ครับเบาะหนังนะครับ มีริ้วมีรอยมีแตกนะครับ 69,000 บาทนะครับ ใครสนใจเข้าใจหารถใช้งาน เอาไปใช้งานนะครับ ขับเที่ยวปีใหม่คุ้มๆเลยครับ เพราะว่ากว้างนั่งสบายขับได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ ทดลองขับไกลมาแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครจะดูรูปต่อก็มีด้านหลังนะครับ ใครอยากได้คลิปก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ เครื่อง1,800เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนครับ มาชมมาเช็คทดลองขับนะครับคลอง7ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ โทรได้เลยครับ โทรได้เลย โทรเลยครับ จัดไป